สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างค่ะ วันนี้มาดูน้องบัวตองของเรานะคะ ควานก๊อฟดูแลอาบน้ำให้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ดูแลทำความสะอาดอาบน้ำให้นะคะ ถือนวดตัวเลยนะคะ น้องเริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นเยอะเลยนะคะ สภาพแวดล้อมของเราก็ดีนะคะ น้องรับสภาพได้เร็วมากเลยนะคะ ขัดอย่างนี้ทุกเช้าทุกวันนะคะ จะทำให้น้องผิวดีนะคะ อ้วนแล้วนะคะ
มาจบมา มาเบียร์ มาเนี่ย rồi
ค่ะอาบน้ำทุกเช้านะคะ จะอาบน้ำอย่างนี้นะคะ
มามามา
บัวตองของเรานะคะ เดี๋ยวพาไปเล่นกับน้องใบบุญกันต่อเลยนะคะ
มามา
น้องใบบุญของเราวิ่งอ้อมคอกเลยนะคะ ช่วยพ่อกี้เก็บนะคะ ใบบุญ สวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เป็นอะไรดิพ่อดีดอะไร <laughs> อยากเล่นกับพ่อเลย เนี่ยอาการเด็กดื้อนะคะอยากเล่นกับพ่อนะคะ ตอนนี้พ่อกี้ก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไรลูกเป็นไร วิ่งเร็วนะคะวิ่งเร็ว อยากให้พ่อกี้มาเล่นด้วยนะคะ อาการของน้อง พ่อได้ไม้มาจากไหนนะ ไอ้วุ้นเอามาให้แม่แล้วแล้วคนเก่งแล้วเอาไม้มาแล้ว เร็วเก็บไม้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 มาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแม่ FC นะคะ
เอาขับรถดูให้แม่มึง
มาแล้วมาแล้ว เอาไม้มานี่เอาไม้มานี่ ดูนะเหยียบแล้วนะ ได้ไม้ท่อนหนึ่งได้ไม้อันหนึ่งเล่นนะคะ ความซนของน้องนะคะเอาไม้มาแล้วลูก เร็ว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  เอามาเร็ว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  ตีเอาหัวตัวเองนะคะ มาให้แม่ มาแล้วคนเก่งนะ นั่นหักแล้วนะคะไม้หักแล้วเหยียบหักแล้ว มาดูความน่ารักของน้องใบบุญตอนเช้าๆกันเลยนะคะ กินสับปะรดไปก่อนนะคะเดี๋ยวพ่อกี้ยังไปตัดหญ้านะคะกำลังออกไปตัดหญ้าอยู่นะคะ น้องไก่มาแล้วใบบุญน้องไก่เข้าบ้านแล้วลูก น้องไก่เข้าบ้านแล้วค่ะ ไม่อยู่นิ่งเลยนะคะเดินทั้งวันเลยนะคะ เนี่ยความซนของน้องนะคะ ใบบุญ ใบบุญจอมซน จะเล่นอยู่ประมาณนี้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ <laughs> กินได้ไหมลูก กินตามแม่เหมยนะคะ วันนี้คนเหมยก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ รับชมคลิปของเราแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้มียอดซับขึ้นเยอะๆนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะ อีกหนึ่งวันนะคะ วันอาทิตย์นะคะ เราจะมีการไลฟ์สดให้ ขายอาหารให้น้องช้างนะคะ เข้ามาดูได้นะคะ ทางช่องพลายหม่ำ Channel ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะฝากมาให้เป็นกำลังใจให้ช่องพลายหม่ำด้วยนะคะ กับควานกี้ค่ะ เวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะ ก่อนหมวยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันอุดหนุนอาหาร2 วันที่ผ่านมานะคะ วันศุกร์วันเสาร์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านค่ะ ท่านใดที่เข้ามาช่วยเป็นกำลังใจให้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยเช่นกันค่ะ วันนี้ตอนเช้าๆเป็นวันอาทิตย์นะคะ ขอให้ทุกท่านได้ชมคลิปน้องใบบุญแล้วมีความสุขมากๆนะคะ เป็นวันหยุดของหลายๆท่านนะคะ ที่อยู่กับครอบครัวนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไปไหน มาไหนก็ต้องใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด-19 นะคะ โควิด-19 นะคะ หรือโรคไวรัสโคโรนานั่นเองนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ วันนี้กอนหมวยก็ต้องไปทำภารกิจแล้วนะคะ ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ช่อง พลาย ให้ขุนช้างสะพานบุญด้วยค่ะ ดูน้องใบบุญมาเลย อาการเป็นยังไงคะใบบุญ น่าจะคันนะคะ โชว์ความน่ารักให้แม่แม่ FC ดูนะคะ ใบบุญหรือตุตะของเรานะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you next time. บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ